ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ท่านจะได้พบกับรายการเกษตรกรออนไลน์ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับการทำเกษตรยุคใหม่ไอทีแบบล้ำสุดๆ โดยพิธีกรช่อเอื้องดลชนกจันทร์ทรง ที่จะนำข่าวสารที่ทันต่อเหตุการณ์ทางด้านการเกษตร ความก้าวหน้าด้านเกษตรกรรมที่นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำการเกษตรยุคใหม่ เพื่อเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนของชาวเกษตรกรมานำเสนอ รวมถึงสาระน่ารู้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ควรรู้ การเกษตรรูปแบบใหม่ที่ท่านจะคาดไม่ถึงเลยทีเดียว อย่าพลาดชม รายการเกษตรกรออนไลน์ ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีพบกันแบบสดๆทาง MOAC TV อย่าพลาดชมนะคะ